กับน้ำซุปร้อนๆนะฮะแล้วช่วงนี้ฝนตกไง
อา
อากาศเย็นๆแบบนี้นะจัดไปสักสองชามนะฮะหอมกลิ่นเครื่องเทศที่ตุ๋นหมักมาอย่างยาวนานนะครับราคาขายฮะชามละสามสิบบาทนะครับ
ชื่นใจ โอ้ ไม่แพงด้วยนะ
ก็ได้เยอะแล้วนะแต่ถ้าน้องเอ๋ยเนี่ยพี่ดูแล้วไม่อิ่ม
อ้อ ยังไง
พิเศษอีกนิดหนึ่งฮะก็สี่สิบบาท
อาจุก
คราวนี้คือแบบว่าต้องคานออกจากร้านเพราะว่าได้เยอะมากทีเดียวนะฮะซึ่งนางอ้อยทองคำนะฮะหรือว่าลูกค้าเรียกว่าเจ๊อ้อยคนสวยนี่แหละก็เล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้าเนี่ยตัวเองมีอาชีพทำสวนครับก็มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะตั้งแต่รุ่นยายรุ่นแม่และก็ตกทอดมาถึงตนกับลูกชายเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่สามเข้าสู่รุ่นที่สี่นะครับนับตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ห้าสิบปีแล้วนะกว่าห้าสิบปีนะฮะ
ๆแน่นอน ค่ะ
ต้นตำรับจะเป็นหมูเลียงที่ขายมานานครับเมนูเนื้อเลียงเนี่ยตนและลูกชายเนี่ยเพิ่งแบบเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ
อา
ก็น่าจะขายได้หลายคน